ที่จังหวัดพิษณุโลกผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเชิญชวนลูกค้าทานก๋วยเตี๋ยวฟรีในช่วงเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยร้านดังกล่าวคือร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีปักธงชัยสาขาบรมไตรโลกนาถอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยเจ้าของร้านคือคุณฐานันดรพึ่งพินได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าตนเองได้จัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งไว้สำหรับแสดงความขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านของตนมาตลอดทั้งปีโดยก่อนร้านจะหยุดในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่1วันนั้นก็จะคืนกำไรให้กับลูกค้าและประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกด้วยการทำก๋วยเตี๋ยวทุกเมนูของทางร้านให้รับประทานฟรีซึ่งจะทานคนละกี่ชามก็ได้ซึ่งทางร้านได้เตรียมวัตถุดิบสำหรับปรุงก๋วยเตี๋ยวในวันนี้ทั้งหมด500ชามซึ่งคิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 15,000 บาท
ครับกิจกรรมกินฟรีในครั้งนี้เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้า แล้วก็เลี้ยงให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เราเตรียมของไว้มากมายนะครับ มากกว่า 500 ชาม เพื่อรองรับลูกค้าที่จะมาทานฟรีในครั้งนี้
โดยคุณฐานันดรยังกล่าวอีกว่าทางร้านได้สมนาคุณลูกค้าด้วยการให้ทานก๋วยเตี๋ยวฟรีในช่วงปีใหม่ซึ่งจัดติดต่อกันมาแล้วปีนี้เป็นปีที่3ซึ่งในวันนี้มีทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าที่สัญจรผ่านไปมาแวะมาทานกันเป็นจำนวนมากกมลชัยอุปถัมภ์สำนักข่าวเสรีชนนิวรายงานร่วมสนับสนุนข่าวโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดรักษาความปลอดภัยนพกันเรื่องความปลอดภัยไว้ใจเราโทรศัพท์ 055-303-817 ห้างหุ้นส่วนจำกัดแฮนด์เซอร์วิสบริการงานรักษาความปลอดภัยงานรักษาความสะอาดงานดีมีมาตรฐานราคาบริการประทับใจติดต่องานสมัครงานโทรศัพท์ 055-303-815 สมาคมสื่อสารมวลชนพิษณุโลกข่าวสารฉับไวทันใจทุกช่องทาง